ฮัลโหลสวัสดีฮะผมปูเปอร์เองนะฮะ
สวัสดีฮะ
วันนี้นะฮะทุกคนผม มาทำอะไรวะวันนี้ฮะ เราก็เพิ่งได้ทำคลิปนี้มาฮะเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ฮะใครยังไม่ไปดูก็ไปดูได้เลยฮะวันนี้ผมก็ทำ พวกเขาเนี่ยได้ดูคลิป อะไรนะ กินน้ำดอยคำอ่ะแต่ว่าผมเนี่ยอยากให้พวกเขามาลองกินด้วยนะฮะพวกนี้ก็เป็นทีมงานผมฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อซัลมานครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อคนนี้ฮะ
เนี่ยชื่ออะไรฮะ
อะไรครับ
อะไรก็วันนี้เราก็จะมากินน้ำดอยคำนะก็น้ำนี้เองนะฮะก็น้ำนี้เองนะฮะดอยคำ จะใกล้ไปไหนวะ <laughs> นะก็น้ำนี้ดอยคำฮะผมจะให้พวกเขาเนี่ยลองกินฮะคือคลิปเก่าอะที่ผมกินนะฮะก็ผมก็แอคไปงั้นแหละนะจริงๆผมก็กินได้นะแต่ว่าผมแอคไปอะเพื่ออยากให้ คนดูเนี่ยสนใจคลิปฮะเพื่อให้ขำฮะจริงๆอ่ะผมก็กินได้ฮะดูนะน้ำเนี้ยผมจะเปิดเลยนะฮะ ดูฮะ
ผมก็ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินเลยนี่น้ำอะไรเนี่ย
คิดว่าตัวเองจะกินได้ไหมฮะ
โอ้ชิว
ชิว
ๆต้องลอง
นะ เราจะเริ่มให้คนนี้กินก่อนนะฮะเนี่ย แล้วให้เขากินก่อนนะฮะเริ่มนะฮะกินเลย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างฮะ คายเลยฮะมันคาย เป็นไง
โอ้อร่อยเลยอร่อยเลย
มันก็
Sedap kak.
จะได้บ้าง ต่อไปก็เราคนนี้นะเดี๋ยว ถ่ายใกล้เลยนะ อีกคำอีก ดูนะดู คนก็กินไม่กินก็ไม่ค่อยได้ฮะดูคนสุดท้ายฮะ ดูคนสุดท้าย
หนูรู้แล้วว่า
อยากบอกว่าปกติผมก็ชอบกินนะนี่แบบ
ก็ลองก่อนนะลองกินก่อนนะ
ชอบกินมะเขือเทศมากเลยนะ
แค่แอคอย่างเดียวแอคอย่างเดียว
ทำไม
ดูฮะเป็นคายเป็นหมดอ่ะ
บอกว่าปกติผมก็ชอบกินนะนี่แบบ
ก็
โอ้ แรกๆดีนะแต่หลังๆนี่ไม่ไหวไม่ไหว
คือถามทุกคนว่ากินน้ำนี้แล้ว แอคหรือว่า ไม่อร่อยจริงฮะ
ก็ลองไปซื้อดูนะฮะ
ก็อยากรู้ก็ลองไปกินได้นะฮะ เขาไม่ได้จ่ายนะฮะไม่ได้สปอนเซอร์นะ ก็เราไปกินได้ที่ซื้อได้ที่เซเว่นนะฮะก็อาจจะมีในร้านทั่วไปแหละนะดู มาดูผมกินนะฮะเนี่ย ก็เฉยๆฮะผมก็กินอยู่แหละนะ คือผมไม่ได้
แต่ข้างในเนี่ย
ไม่ได้ ผมไม่ได้แอคนะ ผมไม่ได้แอคนะผมกินได้จริงๆฮะ
ข้างในกำลังจะออกแล้วนะ
ได้ผมกินได้จริง
กิน
แต่ว่ามัน
กินกว่าเลย
จะรู้สึกไอ้นั้นนิดๆแหละแต่ว่าพอกินได้แหละนะดูอีกคำไหม อีกคำอีกคำ อีกคำเร็วเร็วเร็วลองลองลองเร็ว
อืม อร่อยเชียว
เป็นไงอ่ะเป็นใคร มันกลืนไม่ลงเหรอ ดู
อะไรทายเลย ดู
มันกลืนไม่ลงเลยฮะเดี๋ยวลองอีกคำอีกลองอีกลองอีกคำอีกคำ
ได้
ได้ อร่อยแต่ว่าเขาบอกว่าอร่อยนะแต่ว่าไปคายไปแล้วนะฮะ อร่อยแบบแอคนะ นะก็ใครอยากลองกินก็ไปกินได้นะฮะ คลิปนี้ก็สั้นๆเองแค่นี้ฮะ ลองอีกครั้งไหม
Tahu ada.
No.
No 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 ฮะคลิปก็ประมาณนี้แหละนะฮะอยากให้พวกเขามากินแล้วก็ดูสีหน้าแต่ว่าผมก็กินได้นะเนี่ย อร่อยดีนะฮะ
อาการไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
นะฮะก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะฮะก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ อยากให้ มาพวก ทีมงานกินอะไรนะฮะก็ลองเม้นมาได้นะฮะเผื่อผม สนใจแล้วก็อยากให้พวกเขามากินนะฮะก็ลองเม้นมาได้ฮะก็คลิปนี้ก็ใครชอบก็กด LIKE นะฮะแล้วก็กด
Subscribe ด้วยนะครับ
Subscribe แล้วก็กด SHARE ให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะแล้วก็ เจอกันคลิปต่อไปฮะ บาย